สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อคืนนี้นะคะแวนก็ได้ไปเจอกับแฟนๆ ช่อง 3 ชาวนครปฐมในคอนเสิร์ต Channel 3 Power Team มาด้วยล่ะค่ะโอ้โหสนุกสนานมันกันสุดๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้แหวนจะพาคุณผู้ชมไปขำๆกับเจ้าแม่ comedy คนใหม่อย่างพี่เบ๊นซ์พรชิตาในละครสะใภ้เจ้าสัวกันก่อนเลยค่ะ
เป็นอีกกองถ่ายที่มีเสียงฮาตลอดทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังกับละครสะใภ้เจ้าสัวค่ะ แม้แต่ฉากทั้งเหนื่อยทั้งร้อนอย่างฉากนี้ ที่สองแคนดิเดตสะใภ้ระหว่างสะใภ้บ้านนอกเบ๊นซ์พรชิตา กับสะใภ้ไฮโซแอร์พันธิลา ที่ต้องแข่งกันปลูกต้นไม้ทำคะแนนให้เจ้าสัวอาต้อยเศรษฐาพึงพอใจ แต่สะใภ้แอร์ทำสวนมือใหม่ กลับขุดซะดินกระจายใส่หน้าเจ้าสัวซะเอง ฉากนี้อย่าว่าแต่อาต้อยจะตาหยีลืมไม่ได้ พี่เบ๊นซ์ที่ขุดอยู่ข้างๆยังโดนลูกหลงไปด้วยแหมอินจากบทนางร้ายในละครก็ไม่บอก
จริงๆอ่ะมันต้องไปโดนอาต้อยนะ พอลมพัดเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
ต้องขอโทษพี่เบ๊นซ์ด้วยอะไรอย่างงี้มันมาทางเราสองคน
ลมมันมาทางเว้นพอดีค่ะ มันก็เลยโดนไปแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าหันหน้าวุบหลบได้พอดีเลยโอเค
และเป็นครั้งแรกที่สาวแอร์ได้มาร่วมงานกับครอบครัวทีวีซีนงานนี้เลยถูกแซวรับน้องเรื่องหุ่นอวบซะเลยแหมก็หนุ่มนัทเขาเลี้ยงดีต่างหากล่ะคะ
คือแบบปกติต้องบอกนิดนึงว่าหนูแบบขายลุคเซ็กซี่ไงคะพี่เบ๊นซ์มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบพลิก character นิดนึงอะไรอย่างงี้เพราะแบบเซ็กซี่มาตลอดอยู่ดีๆ ก็ไม่ต้องมาเลาะอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม่ได้เลย
อายพูดไปก็อาย
อาต้อยก็แซวเนาะ
หนูอ้วนไปไหมลูกอะไรอย่างงี้หนูอ้วนไหมลูกหนูรู้ตัวพี่เบ๊นซ์ช่วยหนูด้วยหนูถึงแม้ว่าหนูจะอ้วนแต่หนูก็เตี้ยด้วยนะคะ
มันดีตรงไหนเนี่ย